สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับ FC เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมานี่ 5151 เนาะครับ FC เนาะ51ก็แตกครับงวดนี้สิให้ตรงๆว่าซั่นครับ ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนครับ ผีแม่ลูกอ่อนมากับลูกมากับผีแม่ชีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเคยบอกเลขแม่นถูกเป็นล้านมาแล้วครับ FC มาเมื่อนี้ครับเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ อยากให้น้องไม้แก้วทำบุญให้แน่ว่าซั่นครับเนาะ บอกเลขน้องไม้แก้วอีกครับ บ่ฝันเห็นมาหลายงวดหลายวีคครับ ไปจำศีลมาได้เลขเด็ดคักเพิ่นว่าสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะน้องไม้แก้วก็พร้อมแล้วครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ะ
FC ฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้วเว้าสู่ฟังหนะครับ
หนูฝันว่าเห็นผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ชีค่ะ กับลูกของผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
นี่คือเสียงเป็นซิอัน แหมบๆจักหน่อยเนาะ
เจ็บคอค่ะ
โอ้เจ็บคอ
ค่ะ
อากาศหนาวเนาะ
ค่ะ
เป็นหวัดบ่ครับ
บ่รู้ค่ะ หนูเจ็บคอซื่อๆค่ะ
โอ้เจ็บคอคือเสียงเป็นแหมบๆจักหน่อยอ้าวอากาศเปลี่ยนแปลงคือว่าล่ะครับ จั่งใดครับ
หนูฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ชีค่ะ
ครับ
เพิ่นเดินมานำกันค่ะ
เดินมานำกันเลย
ค่ะ
โอ้
แล้วผีแม่ลูกอ่อนก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
ครับ
อยากได้เสื้อกันหนาว ของใช้ที่เฮ็ดให้อบอุ่นค่ะ
โอ้ครับผมเนาะ
แม่ชีก็บอกว่าอยากได้คือกันค่ะ
ครับผม
ก็เลยจะมาบอกเลขค่ะ
จะได้มาบอกเลข
ค่ะ
เพิ่นไปเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นจำศีลภาวนาค่ะ
เพิ่นจำศีลภาวนา
ค่ะ
ถึงว่าอยู่บ่ได้มาหลายงวดเนาะ
ค่ะ
ครับ เพิ่น
แล้วเพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
บอกเลขเลยโอ้ยครับ
ค่ะ
FC คือดีแท้เนาะบอกเลขเลยบ่ต้องยากครับเพิ่นบอก2ตัวหรือ3ตัวครับน้องไม้แก้ว
สองโตค่ะ
2ตัว
ค่ะ
ตัวใดน้อครับ
11ค่ะ
11 ครับผม
ค่ะ แล้วเพิ่นก็ย้ำค่ะว่า อย่าลืมเฮ็ดบุญกับใส่เสื้อกันหนาวให้นำเด้อค่ะ
โอ้ทำบุญกับเสื้อกันหนาวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมได้ครับ FC ก็ไปทำบุญอยู่เรื่อยล่ะครับ FC เนาะเดี๋ยวมีโชคใหญ่บ่ยากครับ ปู่พญานาคเพิ่นมาหาบ่ครับ
ก็ยังบ่มาเลยค่ะ
ปู่พญานาคนี่ก็แม่นเด้อครับ FC เนาะเลขของปู่พญานาค3ตัวนี่น้องไม้แก้วจำได้บ่ครับ
จำได้อยู่ค่ะ
ตัวใดครับ
295ค่ะ
295 ครับผม
ค่ะ 72นำค่ะ
72นำเนาะครับ
ค่ะ
295 กับ 72 อันนี้เป็นปู่พญานาค เคยบอกเลขแม่นครับ FC เนาะ 295 กับ 72 กับ 11 ครับ เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
จังไหนอีกครับ ลูกเพิ่นมานำบ่
ลูกเพิ่นมานำอยู่ค่ะ
โอ้ ครับ เพิ่นบอกเลขบ่ลูกเพิ่น
บ่ได้บอกค่ะ
บ่ได้บอกเนาะ ผีแม่ชีเพิ่นบอกเลขตัวใดล่ะครับน้องไม้แก้ว
11ค่ะ
11
ค่ะ บอกนำกัน
บอกนำกัน
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนกัน 11 คือกัน
ค่ะ
โอ้ยครับ ดีหลายเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับซื้อง่ายครับ FC ซื้อง่ายซื้อลอตเตอรี่เด้อครับ FC เนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกับน้องไม้แก้วของเฮาครับ มีหยังอีกครับบาดนี้
กะบ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้ว
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณ
สวัสดี
ไม้แก้ว
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับอ่ะย้ำมาตั้งปีก่อนน้องไม้แก้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ FC เพิ่นเบิ่งตัวเลขครับ นี่เนาะครับเนาะ วันที่ 17 มกราคม พศ 2568 ครับ เลข 2 ตัวครับผีแม่ลูกอ่อนนี่แม่นครับ FC เนาะ1111 ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ ส่วนตัวเลขของพญานาคนี่ก็เข้ามาสองงวดซ้อนแล้วครับ FC เนาะแต่อยากสลับกันจักหน่อยครับ ขอให้มาตรงๆครับ 295 295 เลข 2 ตัวนี่เป็น 72 ครับ มาล่าสุดก็คือผีแม่ลูกอ่อนครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะมิเด้อครับเนาะพอสิได้มีโชคใหญ่นำกันครับพอสิได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นำกันครับ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับออกวันที่ 17 ครับ FC เนาะเมื่อนี้ครับย้านเพิ่งไปไสครับย้านเพิ่งไปไส FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ